สวัสดีครับสำหรับ madutarot ในคลิปนี้จะเป็นการทำนาย ดวงลัคนา สิบสอง ราศีต่างๆนะครับ โดยการทำนายนี้ เราก็จะเป็นการทำนายแบบกว้างๆนะครับอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับ กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตจริงของทุกท่านนะครับ อะไรก็ตามที่ทำนายแล้วมันมีประโยชน์มันถูกใจมันสามารถนำไปปรับใช้ได้ก็ขอให้ท่านที่รับฟังรับชม น้อมรับแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง madutarot ด้วยแต่ถ้าอันไหนฟังแล้วเราไม่ถูกใจไม่ชอบก็ไม่ต้องน้อมรับนะครับก็ถือว่าเป็นการรับฟังรับชมเพื่อความบันเทิงเอาไว้นะฮะ สำหรับลัคนาต่อไปนะครับก็คือลัคนาราศีมีนเรามาดูกันว่าดวงในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างตั้งจิตให้สงบเรามาสุ่มเสี่ยงทายไพ่กันนะครับ ลัคนาราศีมีนในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไร สำหรับลัคนาราศีมีนนะ ในรอบนี้นะครับ ได้ไพ่ ขอขยายนิดนึงนะ ใบแรกคือ อัศวินดาบนะครับอัศวินดาบนะพุ่งทะยานไปเลยนะฮะ ใบที่สองครับได้ราชาดาบ โอ้ไพ่ดาบขึ้นสองใบเลยนะครับใบที่สามได้ The Empress แล้วก็ใบที่สี่ได้ สิบถ้วย ชาวลัคนาราศีมีน <coughs> ในเดือนพฤษภาคมนี้เนี่ยสถานการณ์ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยจะมีความมั่นอกมั่นใจนะครับจะมีความรู้สึกว่า ในการทำงานหรือการเรียนใดๆก็ตามเนี่ย เรามีสิ่งที่ มีความจำเป็นในการเรียนรู้ในการมีเป็นรากฐานที่จะทำอะไรไปต่อเราจะรู้สึกตัวว่าเรามีตรงนี้พอสมควรแล้ว นะฮะเรามีความมั่นอกมั่นใจนะครับแล้วก็มันจะมีสถานการณ์ที่ ตัวท่านเนี่ยจะได้ใช้ทักษะความชำนาญที่ที่เรามี นะครับหรือว่าอาจจะเป็นสิ่งที่เราไปเรียนรู้เพิ่มเติมก็ได้ นะฮะแต่เราจะได้เอามาใช้ นะแล้วก็เรื่องของสถานการณ์ที่เราไปเกี่ยวข้องเนี่ยมันมีไพ่ ราชาดาบ คนที่เกี่ยวข้องนะกรณีแรกก็คือหนึ่ง เราเข้าไปเจอเขา นะคนคนนี้เนี่ย จากหน้าไพ่เนี่ยเป็นเป็นเพศชายนะหรือจะเป็นคนที่มีความเป็นเพศชายสูง เป็นคนที่มีความเฉลียวฉลาดเป็นคน เก่งคนหนึ่งนะฮะเป็นคนค่อนข้าง เคร่งครัดเข้มงวดใน ในแนวทางของตัวเองอะ่ะเช่นสมมุตินะคุณเจอกับเจ้านายที่เป็นคนที่ ชอบชอบทำอะไรตามกรอบตามระเบียบ เขาก็จะเป็นคนลักษณะนั้นแต่ถ้าแต่ถ้าเขาเป็นคนแบบเอาตนเองเป็นที่ตั้ง อ่านอกกรอบนอกกฎเกณฑ์ได้บ้างแหกกฎได้บ้างแต่ต้องทำตามที่เขาต้องการเนี่ยคุณก็ต้องปรับตัว นะฮะต้องปรับตัวมีโอกาสเจอคนที่มีอำนาจสูงกว่ามีโอกาสจะเจอคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงแล้วก็เป็นคนที่เฉลียวฉลาดหรืออีกกรณีหนึ่งกรณีที่สอง ก็เป็นชาวมีนที่มาดูในคลิปนี้เองแหละนะฮะมีโอกาสที่จะ ได้ ยกระดับหรือได้รับภาระหน้าที่เป็นหัวหน้าเป็นตัวแทนเป็นผู้ที่จะต้องคอย อ่าดูแลจัดการ มีคน อยู่ใต้การปกครองของท่านอาจจะเป็นในห้วงเวลาหนึ่งก็ได้นะบางคนมาดูคลิปนี้บอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นหัวหน้ามันอาจจะมี งานพิเศษเข้ามาอืมเช่นคุณไปอบรม อ่าอาจจะโดนเลือกเป็นหัวหน้ากลุ่มหรืออาจจะโดนสุ่มเลือกจะอะไรก็ตามอย่างเงี้ยครับนะอ่าคุณก็ยังอยู่ในวัยเรียนอยู่ก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าห้องแต่ในเดือนนี้ อ่าอาจจะเป็นสถานะที่เรียกว่า ได้รับเป็นตัวแทนกลุ่มหรืออาจจะมีบทบาทสำคัญ ที่ต้องดำเนินงานนี้ให้สำเร็จนะครับแต่ไม่ต้องกลัวครับเพราะว่าใบแรกเนี่ยคุณได้ไพ่อัศวินดาบคุณมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจแล้วก็เป็นคนที่ในเดือนนี้คุณจะมีความกระตือรือร้นทำอะไรรวดเร็วคล่องแคล่ว นะฮะอาจจะดูเร็วไปเร็วไปสำหรับคนอื่นนะคือ เฮ้ยอะไรวะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บไปละอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็บางบางงานอยู่กับเนื้องานนะที่เราต้องทำเกี่ยวข้องเนี่ยถ้าต้องรอคอยคนอื่นบ้างต้องอะไรบ้างก็ต้องช้าลงนิดนึงนะครับแต่โดยพื้นฐานแล้วเดือนนี้คุณจะมีความเชื่อมั่นมีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็ได้ใช้ความรู้ความเฉลียวฉลาดได้ใช้ศักยภาพตัวเองที่จะแก้ไขปัญหาอย่างเต็มที่หรืออย่างน้อยนะครับ เราก็ต้องไปทำงานร่วมกับคนที่มีลักษณะแบบนี้เป็นคนที่เฉียบขาดเป็นคนที่ มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็แก้ปัญหาเก่งแต่อาจจะมี character หนึ่งนะที่ต้องปรับตัวหน่อยคือเขาจะเป็นคนที่ ไม่ค่อยยืดหยุ่นนะไม่ค่อยยืดหยุ่นคือเป็นคนเป๊ะๆนะฮะนัดเวลานี้ก็ต้องมาเวลานี้ อ่าเป็นคนที่จริงๆแล้วเขาเป็นคนเก่งนะแต่อาจจะเป็นคนที่ เอ่อเขาเรียกอะไร เป็นคนเก่งที่ อาจจะทำงานร่วมกันด้วยยากนิดนึงเพราะเป็นคนเข้มงวด ถ้าคุณเป็นคนที่มีความเข้มงวดและตรงไปตรงมาเป็นคนยึดกรอบยึดแนวทางอยู่แล้วเนี่ย ก็ไม่มีปัญหาแต่ถ้าใคร ชิวๆอะไรเงี้ยคุณก็ต้องกระตือรือร้นมากขึ้นในเดือนนี้นะครับไพ่ใบที่สามครับได้ The Empress The Empress เนี่ยเป็นไพ่ ไพ่ราชินีเป็นไพ่ความสุขสมบูรณ์นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย ในใบที่สามนะครับ ถ้าคุณต้องการรับการสนับสนุนต้องการความช่วยเหลือหรือ character ของคนคนนี้จะมาช่วยแก้ปัญหาช่วยยกระดับการทำงานยกระดับการเรียนของคุณได้ นะฮะก็ตาม character แล้วก็จะเป็นเพศหญิงนะเป็นคนที่มีความเป็น เป็นคุณแม่มีความเป็นคุณแม่มีเป็นคนที่ชอบดูแลเอาใจใส่ฟูมฟักพัฒนานะครับแล้วก็ จากหน้าไพ่จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตระดับหนึ่งแล้วนะฮะเป็นคนที่มีฐานะมีความมั่นคงนะครับมีความเพียบพร้อมสมบูรณ์ของครอบครัวอาจจะเป็น ผู้หญิงที่มีความ สมบูรณ์ในครอบครัวก็คือมีเงินมีลูกมี อะไรอย่างเงี้ยมีสามีที่ดีนะครับหรือถ้าไม่เช่นนั้นก็จะต้องเป็นลักษณะคนที่มี ความเป็นเจ้าของกิจการนะฮะคนคนนี้โดยพื้นฐานแล้วเป็นคนใจดีแล้วก็เป็นคนที่คอยให้ความช่วยเหลือแล้วก็เป็นคนที่ให้โอกาสนะฮะเราสามารถที่จะขอความช่วยเหลือ จากคนที่มีบุคลิกอย่างนี้ได้ สำหรับชาวมีนนะถ้าต้องการคำแนะนำต้องการ การช่วยเหลือนะฮะบางคนอาจจะต้องการความช่วยเหลือเรื่องของทรัพย์สินเงินทองขอกู้ยืมเงินก็ลองไปติดต่อกับ character ที่บรรยายนี้มานะครับหรือบางคนเงินก็มีอยู่แล้วแต่ต้องการเรื่องของการชี้แนะแนวทางก็สามารถปรึกษาคนคนนี้ได้นะครับถ้าคุณเป็นคนวัยทำงานก็ อาจจะเป็น เจ้าของธุรกิจใดธุรกิจหนึ่งซึ่งอาจจะไม่ได้อยู่ในสายงานโดยตรงหรืออาจจะเป็นคุณแม่ของคุณก็ได้นะฮะถ้าฟังคำอธิบายตรงนี้มาแล้วเอ๊ะนึกไปนึกมานึกถึงคุณแม่นึกถึงคุณย่าคุณยายก็น่าจะเป็นคนที่ช่วย support ในสิ่งที่คุณต้องการได้นะครับ ใบสุดท้าย สวยงามเลยนะได้ไพ่สิบถ้วยนะครับ อืมมี ชาวมีนท่านใดจะ มีเกณฑ์วางแผนแต่งงานหรือมีการ ร่วมพิธีสมรสในเดือนพฤษภาคมนี้หรือเปล่านะครับเพราะดูแล้วมัน มันเหมือนกับมีเรื่องที่เราต้องไปเกี่ยวข้องกับตรงเนี้ยนะครับมีเวดดิ้งมีงานแต่งงานนะครับมีเรื่องของ กิจกรรมของครอบครัวนะ อ่า อืมดูแล้ว อาจจะได้ไปงานแต่งงานนะชาวมีนในเดือนนี้นะฮะอาจจะได้ไปงานแต่งงานหรือตัวคุณเองอะแหละจะเข้าพิธีแต่งงานนะฮะก็ถ้ามาฟังคลิปนี้เราใช่ก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะอ่า ในเรื่องของการทำงาน ใบสรุปได้สิบถ้วยนะหมายถึงสถานการณ์ที่ เราจะมีความ สุขสบายใจนะคือไพ่ออกมาเนี่ย มันมีความสำเร็จ มันมีความสุขใจมันมีการเฉลิมฉลอง ชาวมีนที่มาชมคลิปนี้เดือนนี้ ทายว่าคุณจะมีความสุขใจมีความสุขกับคนที่คุณรัก นะฮะบางคนอาจจะได้โยกย้ายงานบางคนอาจจะได้โยกย้ายกลับมาอยู่กับคนในครอบครัว โดยเฉพาะสายงานราชการทั้งหลายนะครับมีโอกาสที่จะได้โยกย้ายกลับมาทำงาน อยู่ใกล้ครอบครัวมากขึ้นเช่นย้ายจาก จังหวัดหนึ่งมาอีกจังหวัดหนึ่งอยู่ใกล้กับ สามีอยู่ใกล้กับภรรยาอยู่ใกล้กับครอบครัวใกล้ลูกนะฮะหรือบางครั้ง ในคำทำนายนี้นะครับก็ทำนายแบบกว้างๆเนาะก็จะเป็นคนที่ มีความสำเร็จนะครับมีคนมาแสดงความยินดีอาจจะเป็นเรื่องของการ ก้าวหน้าในหน้าที่การงานก็ได้ นะมีความก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีการเลื่อนตำแหน่งนะมีการเปิดกิจการใหม่ทำยอดได้ถึงเป้ามีการเลี้ยงฉลองพวกนี้สรุปว่าการงานจะสำเร็จโดยใช้ความรู้ความสามารถแล้วอาจจะเป็นเรื่องของการ <coughs> ขอรับการสนับสนุนบางอย่างนะแต่สำเร็จแน่นอนนะฮะก็ให้ตั้งใจทำให้เต็มที่นะเรื่องการงานนะครับส่วนเรื่องการเงินนะครับเรื่องการเงินเนี่ย ควรจะมีการวางแผนการใช้เงินและการลงทุนที่ ใช้ความรู้ใช้ความสามารถในการวิเคราะห์แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับชาวมีนที่ มีปัญหาเรื่องของการลงทุนหรือการลงทุนอะไรไม่ไม่ ไม่เป็นไปตามหวังในช่วงที่ผ่านมาในเดือนนี้นะครับให้นำประมวลความรู้ทั้งหมดที่เราได้ศึกษา เอามาใช้จริงๆนะเช่นคุณไปศึกษาเรื่องกราฟคุณไปศึกษาเรื่องกองทุนแล้วดูแนวโน้มว่ากองทุนตรงนี้จะเป็นยังไงควรจะลงทุนยังไงนะฮะ ช่วงเวลานี้เหมาะในการที่ นำความรู้ความสามารถที่คุณไปศึกษามาเนี่ยมาใช้ประโยชน์ให้เต็มที่นะอันนี้ก็คงแนะนำอะไรมากไม่ได้เพราะว่ามันเป็นเรื่องของเชิงเทคนิคเนาะใครเป็นสายกราฟก็ลองดูนะฮะส่วนใครที่เป็นสายทำธุรกิจหรือหารายได้เสริมก็อย่างที่บอกครับพยายามใช้ <coughs> องค์ความรู้ที่เรามีอยู่เนี่ยมาใช้ประโยชน์เช่น ชาวมีนบางคนเนี่ย มีทักษะในเรื่องของการ ทำงานฝีมือนะฮะคุณก็นำงานฝีมือตรงนี้ไป ลงโซเชียลเน็ตเวิร์กก็ได้ขายนะครับหรือในลงใน TikTok ลงใน YouTube หรืออะไรก็ได้นะครับเพื่อที่จะขยายช่องทางในการ ขายสินค้าหรือสร้างรายได้นะครับแต่ไพ่ใบที่สามเนี่ยมันเป็นการ เป็นไพ่สนับสนุนเนาะก็อย่างที่บอกครับลองไป หาเพศหญิงนะครับที่มีความเป็นเจ้าของธุรกิจเป็นคน มี เงินทองเป็นคนมีความสมบูรณ์ของครอบครัวเงี้ยถ้าอยากจะวาง สินค้าฝากขายอะไรพวกนี้ก็ลองดูก็ได้หรือจะไปขอคำแนะนำของเขาก็ได้นะฮะรายได้เสริมมีโอกาสเข้ามาแต่ถ้าเป็นการเสี่ยงโชคยังไม่เด่นต้องบอกตามนี้นะครับยังไม่เด่นมากนะมันจะได้เงินจากการทำงานของตัวเองครับแต่ถ้าทำงานเสริมก็จะได้เงินเสริมเข้ามามากขึ้น ดูแล้ว ไม่ว่าเรื่องงานหรือเรื่องเงินเนี่ยคุณจะสำเร็จ มีการเลี้ยงฉลองมีการเฉลิมฉลองเกิดขึ้นนะครับ เนาะก็คำทำนายในเดือนพฤษภาคมนี้ถ้ามันถูกต้องถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ ช่องmadutarot ยินดีให้คำแนะนำนะครับอะไรที่ถูกใจก็น้อมรับอะไรที่ไม่ถูกใจก็รับชมรับฟังเพื่อความบันเทิงแล้วก็คอยดูว่าเรื่องราวเหล่านี้มันจะมีผลกับตัวท่านหรือเปล่านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ